บ่นี่ เอาเดี๋ยวเอาลาไปอีก
สวัสดีครับ
ไปหาเว้าเบิ่ง
ตอนนี้โอ้ย อยู่นะครับ ตอนนี้กำลัง ข้าวเต็มเอ้ยบ่แม่น้ำเต็มแล้วครับ น้ำเต็มเขา เพราะว่าฝนตกครับ
หันหน้ามา เว้าบัดนี้ จั่งสิพร้อม เฮ้ยขึ้นแน่เห็นสิ
ใครที่มาเบิ่งขอบคุณครับ
เนี่ยบ่ได้ไลฟ์สดเดะนี่
อืม เขาเต็มเลยเบิ่งครับ แม่ล่ะเขาไปไหนไหนเดี๋ยวบ่
อืม อย่าล้ม
งั้นลงละกัน
ล้มเด้อเท้า
ผมอีหลีล่ะ มึงจากท้องนี่ครับ ลมอีหลีมานี่ มันเริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆ ต้นเขา
ส่ำนั้นล่ะ
มันมืนนะมึง
<laughs>
เดี๋ยวอยู่นี่ โอ้ สถานการณ์ของนี่ น่าถามว่าแบบ เย็นมากเลยตอนนี้
เย็นบ่ครับ
เย็นครับ
เป็นไดครับ มาทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วคืออยู่กรุงเทพบ่ครับ
บ่คือครับมันแตกต่างกันอยู่ครับ
ถอยมาอย่าไปเลิกหลาย
ไปแค่ตรงนี้ละเพราะว่าทางตันละ ก็จังเห็นปลานี่ล่ะ ปลาเขาใหญ่บ่